แหม คงมีอะไรอยากพูดด้วยสินะ
ก็ฉันรู้ว่าเธอจะมาที่นี่นะสิ ก็เลยมาดักรอน่ะ
อืม ถ้าเป็นเรื่องไร้สาระ ฉันขอผ่านนะ
อ่า ถึงฉันจะไม่อยากยุ่งเรื่องชาวบ้านก็เถอะนะ แต่ถามหน่อยสิ ทำไมเธอถึงขั้นยอมทำทุกอย่างเพื่อภารกิจโง่ๆนี่ด้วยล่ะ ถึงขั้นจะต้องทำร้ายคนอื่นเลยเหรอ ฉันน่ะไม่เข้าใจจริงๆเลยนะ คนอย่างเธอน่ะ
นี่เธอ อยากรู้เหรอว่าทำไมฉันถึงยอมแลกทุกอย่างเพื่อภารกิจน่ะ มันเป็นความลับขั้นสุดยอดเลยนะ ที่ห้ามบอกใครน่ะ
อะไรมันเป็นถึงความลับสุดยอดขนาดนั้นนะนะ ฉันอยากจะรู้จริงๆเลย อยากรู้จังว่าอะไรถึงขั้นเธอยอมทำทุกอย่างเพื่อขนาดนี้
ฮะ อยากรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ งั้น ถ้าอยากรู้แล้วก็ ฉันจะบอกเธอก็ได้นะ แต่อย่าเอาไปบอกใครก็แล้วกัน เธอต้องตั้งใจฟังดีๆนะ พอดีมันเป็นความลับสุดยอดน่ะ ถ้าพูดเสียงดัง เดี๋ยวคนอื่นจะได้ยินเอา งั้นฟังดีๆนะ
เนาะโอ๊ย
เฮ้อ ตาสีแดงงั้นเหรอ เป็นตาที่เหมือนสีของเปลวเพลิงดีนะ
แล้วมันจะทำไมเหรอ มันแปลกหรือไงล่ะ
ก็ไม่ได้สำคัญอะไรล่ะนะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ เธอมายุ่งกับฉันทำไม เพียงเพราะแค่เรื่องเมเบลงั้นเหรอ
ไม่ใช่แค่เรื่องเมเบลหรอกนะ เพราะฉันสังเกตเธอมาตลอดนั่นแหละ ทั้งคำพูดอารมณ์สีหน้า มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนี่ว่าเธอมีอะไรบางอย่างที่ไม่โอเค หรือเพราะเรื่องที่เธอโดนหลอกงั้นเหรอ
รู้ได้ไง ฉันว่าฉันก็ไม่เคยพูดนะ
ก็เออาจารย์ที่น่ารักของเธอไง เป็นคนบอกกับฉันเองว่า เธอโดนเพื่อนหลอกไปทรมานนี่นา
หุบปากซะ ก่อนที่ฉันจะฆ่าเธอทิ้งซะ
แล้วคิดว่าฉันจะกลัวเหรอ กับการแค่โดนฆ่าน่ะ อีกอย่าง ยังไงเธอก็ไม่กล้าฆ่าฉันหรอกนะ
ใจกล้าดีนี่ แต่เสียใจด้วยนะ ฉันน่ะคิดจริงทำจริง อีกอย่าง ฉันก็เคยพูดแล้วนี่ว่า ระวังตัวไว้ เพราะว่าวันหนึ่ง เธออาจจะตายด้วยน้ำมือของฉันก็ได้ แต่เหมือนว่าน่าจะเป็นวันนี้แล้วล่ะนะ ล้อเล่นนะ ทำหน้าซะตึงเครียดเลยนะ ว่าแต่ เธอเดินมาถึงที่นี่คงกระหายน้ำน่าดูเลยสินะ ลองดื่มนี่ดูไหมล่ะ เธออาจจะชอบมันก็ได้นะ ฉันทำเองกับมือเลยด้วย
แล้วมันคือน้ำอะไรล่ะ
ก็น้ำนี่ไง
โอ้ โอ้ฮะนี่มันยาพิษไม่ใช่เหรอ เออ เออ เออปวดหัว ทำไมถึงมันปวดหัวอีกแล้ว ความรู้สึกนี่มัน มันเคยโดนอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
อึดจังเลยฮะ นึกว่าจะตายแล้วนะเนี่ย เพราะปกติพิษปักเป้าเนี่ยทำถึงตายได้เลยนะ นี่อุตส่าห์ไปคว้านพิษปักเป้า เอามาใส่ในขวดเลยนะ แต่การได้เห็นเธอทรมานแบบนี้เนี่ย ก็เป็นความรู้สึกที่ดีชะมัดเลยฮะ รู้สึกวิเศษ วิเศษไปเลย ความรู้สึกที่สนุกเวลาได้เห็นคนทรมานเนี่ย เป็นความรู้สึกที่เสียวซ่านชะมัดเลย ขนลุกไปหมดแล้ว ชอบ ชอบจังเลย อยากเห็นเธอกรีดร้องทรมานมากกว่านี้จังเลยนะ เอาสิ เอาสิกรีดร้องให้มากกว่านี้สิ ทำให้ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากกว่านี้สิ แต่ว่านะ ถ้าทำให้เธอทรมานจนตายเนี่ย จะรู้สึกยังไงบ้างนะ
อยู่นะฟูงุ เธอทำเกินไปแล้ว
เกินไปยังไงหรอ
ก็สิ่งที่เธอกำลังทำอยู่ มันคืออะไรล่ะ
กำจัดคนที่น่ารำคาญทิ้งไง
ฟูงุที่ผมรู้จักไม่ได้เป็นคนแบบนี้นี่ เกิดอะไรขึ้น
ฉันก็ปกติของฉันแบบนี้นะ
แต่สิ่งที่ฟูงุทำอยู่ มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเลยนะ การฆ่าคนมันไม่เหมาะกับฟูงุเลยจริงๆ ช่วยหยุดเถอะ แล้วลองคิดถึงคนที่อยู่รอบๆตัวฟูงุดูสิ เขาจะเป็นห่วงขนาดไหน
นายบอกฉันเองไม่ใช่เหรอว่า อยากให้ฉันดีขึ้นน่ะ มีความรู้สึกที่มากขึ้น ก็นี่ไง ตอนนี้ฉันมีความรู้สึกที่ดีสุดๆอย่างบอกไม่ถูกเลยล่ะ การทรมานหรือฆ่าคนสักคน อาจจะทำให้ฉันมีความรู้สึกมากขึ้นก็ได้นะ นี่ไง สิ่งที่นายต้องการ แล้วฉันก็จะฆ่ายายนี่ ด้วยน้ำมือของฉันเองด้วย
ผมว่าผมจำเป็นต้องใช้วิธีนั้นแล้วล่ะ ถึงจะไม่อยากทำก็ตาม แต่ตัวฟูงุในตอนนี้ คงไม่ฟังอะไรผมแล้วล่ะ เพราะงั้น ผมขอโทษนะ เอาล่ะคอลลี่ ไปหาที่หลบหรือไปหาที่ไกลๆ หนีไปน่าจะดีกว่านะ
นี่นาย ถ้าทำแบบนั้นเดี๋ยวฟูงูก็ตายกันพอดีนะสิ
ฟูงูเขาไม่ตายหรอก เชื่อผมสิ แต่แค่หลังจากนี้ ฟูงูจะไม่ใช่ฟูงูที่คนลี่รู้จักอีกต่อไปแล้วก็ได้ จริงๆพลังของผมก็ไม่ได้ทำร้ายรุนแรงอะไรขนาดนั้นหรอก ผมสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพลังของผมให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้น่ะ เอาล่ะ แล้วหมอนี้ก็ช่วยไปไกลๆหน่อยแล้วกันนะคอลลี่ เดี๋ยวจะโดนลูกหลงเอา เชื่อผมสิ
อืมก็ได้
พอเข้าใจแล้วล่ะว่านายจะทำอะไร
วิธีนี้เป็นวิธีเดียวที่จะหยุดฟูงูได้ ซึ่งผมต้องทำเพื่อหยุดฟูงู ในตอนนี้ถ้าผมปล่อยไปในอนาคตคุณคงได้ไปฆ่าคนแน่
แต่นายก็รู้นี่ว่าอีกตัวตนหนึ่งของฉันเป็นคนยังไง มันอาจจะทำให้ภารกิจของนายยากขึ้นก็ได้นะ
ๆ ไม่เป็นไรหรอก จำคำที่ผมเคยให้สัญญาได้ไหม
จำได้ และฉันก็จำได้ว่าเคยบอกนายไว้ว่า ถ้าหากตัวตนใดตัวตนหนึ่งถึงขั้นปางตาย ก็จะสลับตัวตนกันทันที นายจะใช้วิธีนั้นกับฉันสินะ
ผมขอโทษนะ มันจำเป็นจริงๆ
ฉันปกป้องเธอได้แค่นี้
สัญญาที่ผมให้ไว้ ผมไม่ผิดสัญญาแน่นอน ตอนนี้ก็พักไปก่อน แล้วผมหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่